พุทธธรรมแห่งดวงอาทิตย์ส่องแสงแก่โลก แด่เพื่อนของข้าพเจ้าในแต่ละฝ่าย ที่เข้าร่วมการต่อสู้ร่วมกันของพวกเรา ตอนที่ห้า จากทั้งหมดหกตอน ฝ่ายยุวชนจงตีแตกข้อจำกัดในฐานะผู้ชูธงแห่งการพัฒนาใหม่ คำบรรยาย อาจารย์โจเซอิโทดะ ประธานสมาคมโซคาท่านที่สอง อาจารย์ผู้มีพระคุณ มีความหวังสูงสุดต่อคนวัยเยาว์ตลอดมา โดยส่งเสริมกำลังใจพวกเขาอยู่เสมอว่า พลังของคนวัยเยาว์อยู่ที่ความเร่าร้อนที่ลุกโชน ยุวชนจงก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญฝ่าลมเหนือ ยุวชนจงทำให้การสร้างสมาคมโซคาในอุดมคติเป็นความรับผิดชอบของท่าน ท่านทราบว่าภารกิจสูงส่งที่สุดในการสร้างอนาคตอันสดใส คือการสร้างอบรมยุวชน เพราะพวกเขาเป็นบ่อเกิดอย่างไม่มีสิ้นสุดของคุณค่าที่จะนำความหวังมาสู่มนุษยชาติ กรกฎาคม เดือนแห่งยุวชน เดือนแห่งอาจารย์กับศิษย์ กรกฎาคม เป็นเดือนแห่งยุวชนของสมาคมโซคา เดือนก่อตั้งฝ่ายยุวชนชาย หรือวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด กับฝ่ายยุวชนหญิง หรือวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด กรกฎาคม ยังเป็นเดือนที่พระนิชิเรนไดโชนิน เสี่ยงชีวิต ยื่นบทนิพนธ์เพื่อการตักเตือนบรรดาผู้มีอำนาจปกครอง เรื่องการก่อตั้งคำสอนที่ถูกต้องเพื่อให้ประเทศเกิดสันติ อธิบายความหมายธรรมนิพนธ์เรื่องการก่อตั้งคำสอนที่ถูกต้องเพื่อให้ประเทศเกิดสันติ เป็นบทนิพนธ์เพื่อการตักเตือน ที่พระนิชิเรนไดโชนินยื่นต่อโฮโจโทคิโยริ อดีตผู้สำเร็จราชการ แต่ยังคงเป็นบุคคลที่ทรงอำนาจที่สุด ในตระกูลผู้ปกครองประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ในนั้นท่านพยากรณ์ไว้ว่าหากไม่ปฏิบัติคำสอนที่ถูกต้องของสัทธรรมปุณฑริกสูตร ในอนาคตอันใกล้ ประเทศจะประสบภัยเรื่องกบฏภายใน และการรุกรานจากต่างชาติ ซึ่งเป็นภัยแค่สองชนิดในภัยสามพิบัติเจ็ด ที่ยังไม่ได้โจมตีประเทศญี่ปุ่น สำหรับสมาคมโซคา ซึ่งสืบสานการต่อสู้ที่เสียสละอย่างใหญ่หลวงของพระนิชิเรนไดโชนิน กรกฎาคม เป็นเดือนที่อาจารย์เจเนซาบุโรมาคิงูจิ กับอาจารย์โจเซอิโทดะ ประธานสมาคมโซคาท่านแรกและท่านที่สอง ถูกจับ เนื่องมาจากการบีทาของพวกผู้มีอำนาจทางทหารของประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม อีกทั้งเป็นเดือนแห่งอาจารย์กับศิษย์ ซึ่งเป็นเดือนที่รำลึกถึงอาจารย์โทดะถูกปล่อยตัวจากเรือนจำ และข้าพเจ้าถูกจำคุกโดยพวกผู้มีอำนาจ หัวข้อมานะบากบั่นอีกครั้ง ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ที่จะไม่พ่ายแพ้ ในวันที่ออกจากคุกและวันที่เข้าคุก มีสายสัมพันธ์อาจารย์กับศิษย์ เวลา สิบเก้านาฬิกา วันที่ สาม กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า อาจารย์โทดะได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระ หลังจากอดทนอยู่ในเรือนจำสองปี เพื่อความเชื่อของท่าน ครั้นแล้ว วันที่และเวลาเดียวกัน สิบสอง ปีให้หลัง หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข้าพเจ้าถูกจับด้วยข้อหาที่กุขึ้นมาโดยอำนาจที่ใช้ในทางที่ผิดอย่างไร้ยางอาย ข้าพเจ้าจะไม่มีวันลืม การหลั่งน้ำตาแห่งความโกรธในตอนนั้นของสมาชิกคันไซ รุ่นบุกเบิก ผู้ต่อสู้เคียงข้างข้าพเจ้า พวกเขาที่มีความทุ่มเทร่วมกับข้าพเจ้า ได้ยืนหยัดขึ้นด้วยใจต่อสู้อันทรหดด้วยความตั้งใจแน่วแน่ที่จะไม่พ่ายแพ้ จวบกระทั่งทุกวันนี้ พวกเขาก็ร่วมต่อสู้กับข้าพเจ้าอย่างต่อเนื่อง เตรียมพร้อมเสมอที่จะเริ่มต้นความท้าทายใหม่ๆ และสร้างบันทึกชัยชนะที่ไม่มีสิ้นสุด ความก้าวหน้า โดยไร้ความกลัวและความสามัคคี อันกล้าหาญของพวกเรา ซึ่งมีอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสอง และเจตนารมณ์แห่งต่างกายใจเดียว เป็นพื้นฐาน คือแบบอย่างของการเผยแผ่ธรรมไพศาลที่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับสมาชิกทั่วโลก หัวข้อสืบสานจิตใจคันไซที่ไม่พ่ายแพ้ ปัจจุบันคนวัยเยาว์จำนวนมากกำลังสืบสานจิตวิญญาณคันไซที่ไม่พ่ายแพ้ ซึ่งสมาชิกที่นั่นได้ส่งต่อแก่ลูกหลาน สืบทอดทุกรุ่น และสืบทอดไปทั่วโลก ในการบรรยายคราวนี้ ข้าพเจ้าอยากจะร่วมกับทุกท่าน ยุวโพธิสัตว์จากพื้นโลก ซึ่งเป็นผู้ชูธงแห่งการพัฒนาใหม่ ศึกษาเจตนารมณ์ยิ่งใหญ่แห่งการยืนหยัดแต่เพียงผู้เดียวของการเผยแผ่ธรรมไพศาล และการปฏิบัติอันเมตตากรุณาที่ให้ความสำคัญกับแต่ละคน สิ่งเหล่านี้เป็นแก่นสารของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน และเป็นรากฐานของจิตวิญญาณโซคา ข้อความธรรมนิพนธ์ ในทั่วประเทศญี่ปุ่นนี้ อาตมาเป็นผู้เดียวที่สวดนัมเมียวโฮเรงเงเคียวมาโดยตลอด อาตมาเหมือนผงธุลีหนึ่งเม็ด ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเขาพระสุเมรุ หรือน้ำค้างหนึ่งหยดที่ก่อให้เกิดมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ บางทีสองคน สามคน สิบคน ร้อยคน จะร่วมสวดนัมเมียวโฮเรงเงเคียว จนกระทั่งแผ่ขยายไปหนึ่งจังหวัด สองจังหวัด และทั้ง หกสิบหก จังหวัดของประเทศญี่ปุ่น และไปถึงกระทั่งสองเกาะ แห่งเกาะอิคิ กับเกาะจิชิมะ พวกคนที่เคยกล่าวให้ร้ายอาตมาในที่สุดก็จะสวดในลักษณะเดียวกันนี้ และทุกคนตั้งแต่ผู้ปกครองประเทศลงไป ถึงสามัญชนจำนวนมาก จะสวดนัมเมียวโฮเรเงเคียวเป็นเสียงเดียวกัน ดังที่มีพรรณนาอยู่ในสัทธรรมปุณลิกสูตร บทพลังอิทธิฤทธิ์ แม้ต้นไม้อาจอยากจะอยู่นิ่ง แต่ลมก็จะไม่หยุดพัก แม้พวกเราอาจปรารถนาจะรั้งฤดูใบไม้ผลิเอาไว้ แต่ฤดูใบไม้ผลิก็ต้องหลีกทางให้ฤดูร้อน ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่มห้า หน้าสองร้อยแปดสิบสาม หัวข้อสอนเจตนารมณ์ยืนหยัดแต่เพียงผู้เดียว ข้อความแรกที่จะวิเคราะห์มาจากธรรมนิพนธ์เรื่องบุญกุศลของสัทธรรมปุณลิกสูตร ซึ่งพระนิชิเรนไดโชนินอธิบายให้เห็นภาพเจตนารมณ์ยืนหยัดแต่เพียงผู้เดียวผ่านตัวอย่างของท่านเอง ในที่นี้ท่านให้ความกระจ่างว่าท่านเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่ริเริ่มการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ ในการเผยแผ่ธรรมมหัศจรรย์ในสมัยธรรมปลาย ซึ่งเป็นสมัยของการเผยแผ่ไดโมคุแห่งสัทธรรมปุณลิกสูตร หรือนัมเมียวโฮเรเงเคียว อันเป็นยาดีมีคุณภาพสูง สัทธรรมปุณลิกสูตรฉบับภาษาไทยบทที่สิบหก หน้าสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อให้ปวงสรรพสัตว์หลุดพ้นจากความทุกข์ กล่าวคือท่านยืนหยัดแต่เพียงผู้เดียว เพื่อเปิดเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่นำไปสู่การบรรลุพุทธภาวะของมนุษยชาติ สู่อนาคตตราบนิรันดร์ ข้อความนี้แสดงถึงความเชื่อมั่นอันทรงพลังของพระนิชิเรนไดโชนินว่า การสวดนัมเมียวโฮเรเงเคียวที่ท่านริเริ่มกำลังเริ่มต้นเผยแผ่ และความเชื่อมั่นว่าเวลาที่ประชาชนทั่วประเทศ จะสวดนัมเมียวโฮเรเงเคียวด้วยกันจะมาถึง อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่มห้า หน้าสองร้อยแปดสิบห้า หัวข้อกระแสทานของการเผยแผ่ธรรมไพศาลเริ่มต้นจากหนึ่งคน ธรรมะเป็นสัจธรรมนิรันดร์ที่ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือสิ้นสุด แต่หากไม่มีผู้ที่ตื่นรู้ธรรมะยืนหยัดขึ้น และเริ่มสื่อสารเรื่องนี้กับผู้อื่น มนุษยชาติจะไม่มีวันได้รับบุญกุศลของธรรมะเลย หลังจากพระสักยมุนีพุทธะ ผู้เป็นศาสดาของพุทธศาสนา ทรงตรัสรู้ใต้ต้นโพที่ประเทศอินเดีย พระองค์ทรงลังเลพระทัยว่า จะให้ผู้อื่นรู้ธรรมะที่ทรงตรัสรู้ดีหรือไม่ เพราะนี่เป็นคำสอนที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ในที่สุดก็ทรงตัดสินพระทัยและยืนหยัด แต่เพียงผู้เดียวสอนธรรมะเพื่อความสุขของประชาชน เจตนารมณ์ยืนหยัด แต่เพียงผู้เดียวนี้เป็นรากฐานที่ไม่เปลี่ยนแปลงของพุทธศาสนาที่มีอยู่ตั้งแต่สมัยเริ่มแรก เมื่อพระนิชิเรนไดโชนินเริ่มก่อตั้งคำสอน ท่านก็ยืนหยัดแต่เพียงผู้เดียวในการเผยแผ่คำสอน โดยรู้ดีว่าจะต้องเผชิญความยากลำบากใหญ่หลวง ท่านให้ข้อสังเกตว่าในทั่วประเทศญี่ปุ่นนี้อาตมาเป็นผู้เดียวที่สวดนัมเมียวโฮเรเงเคียวมาโดยตลอด ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่มห้า หน้าสองร้อยแป สิบสาม ประธานสมาคมโซคาสามท่านแรก ซึ่งสืบทอดมหาปณิธานของพระนิชิเรนไดโชนินได้ยืนหยัดขึ้นดำเนินการเผยแผ่ธรรมไพศาลให้สำเร็จเป็นรูปธรรม และบัดนี้พวกเราก็ได้เข้าสู่ยุคสมัยที่งดงามยิ่งของการเผยแผ่ธรรมไพศาลไปทั่วโลก ตรงนี้พวกเราได้เห็นสูตรนิรันดร์ การต่อสู้ทั้งหมดเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล จะไม่มีความก้าวหน้าหากปราศจากความภาคเพียรที่มีเจตนารมณ์ยืนหยัดแต่เพียงผู้เดียวเป็นรากฐาน แม้เราอาจรู้สึกว่าชีวิตของเราเล็ก และไม่สำคัญเหมือนผงธุลีหนึ่งเม็ด หรือน้ำค้างหนึ่งหยด แต่เมื่อยืนหยัดขึ้นด้วยความตั้งใจแน่วแน่และส่องประกายแล้ว เราก็ไม่ใช่ผงธุลีที่หลบอยู่ หรือหยดน้ำค้างที่หายวับไป แต่เป็นผงธุลีหนึ่งเม็ดที่เป็นจุดเริ่มต้นของเขาพระสุเมรุ และน้ำค้างหนึ่งหยดที่ก่อให้เกิดมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ ผงธุลีหนึ่งเม็ดกับน้ำค้างหนึ่งหยดสร้างความยิ่งใหญ่ของเขาพระสุเมรุ และมหาสมุทรอันไพศาล นี่สอดคล้องกับหลักธรรมแห่งหนึ่งขณะจิตสามพัน นี่คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลังที่มีสอนอยู่ในพุทธธรรม หัวข้อการต่อสู้ที่เสียสละของพระนิชิเรนไดโชนินเพื่อการเผยแผ่ธรรมะ ต่อมาพระนิชิเรนไดโชนินเขียนว่า พวกคนที่เคยกล่าวให้ร้ายอาตมาในที่สุดก็จะสวดในลักษณะเดียวกันนี้ ดังที่อาตมาสวด ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่มสามหน้าสองร้อยแปดสิบสาม ดังที่ท่านได้พยากรณ์ไว้ พวกคนที่เคยดูหมิ่นท่านในอดีตเริ่มเปิดตามองดูความจริงแห่งถ้อยคำของท่าน การต่อสู้ที่เสียสละและไม่หยุดหย่อนของท่านยามเผชิญการบีทาที่รุนแรง ขณะเดียวกันพฤติกรรมและข้อพิสูจน์ที่เป็นจริง ซึ่งท่านแสดงให้เห็นได้นำผู้คนจำนวนมากให้เข้ามาเป็นลูกศิษย์ของท่าน หรือเปลี่ยนพวกเขาให้มาเป็นพวกเดียวกัน พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวต่อไปถึงความเชื่อมั่นอันยิ่งใหญ่ของท่านว่าประชาชนทั้งหมด ทุกคนตั้งแต่ผู้ปกครองประเทศลงไปถึงสามัญชนจำนวนมาก จะมาสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว ประชาชนทุกคนมีพร้อมธรรมชาติพุทธะดังนั้นนับว่าเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราบอกกล่าวแก่ผู้อื่นอย่างต่อเนื่องด้วยความมั่นใจและจริงใจเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน และสมาคมโซคา แม้บางคนขาดความเข้าใจและวิพากษ์วิจารณ์เราธรรมชาติพุทธะของเขาก็จะมีการทำงานขึ้นมาในท้ายที่สุด หัวข้อเป้าหมายของยุวชนคือ ยืนหยัดขึ้นอย่างเด็ดเดี่ยว อาจารย์โทดะกล่าวว่า การเผยแผ่ธรรมไพศาลจะสำเร็จอย่างแน่นอน หากมีคนวัยเยาว์แม้เพียงหนึ่งคน เต็มใจอุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล ข้าพเจ้าต่อสู้อย่างเต็มที่ตามคำกล่าวในฐานะคนวัยเยาว์หนึ่งคน เพื่อนำทางมุ่งสู่การแผ่ขยาย การเผยแผ่ธรรมไพศาล เป้าหมายแท้จริงของยุวชนโซคา คือยืนหยัดอย่างเด็ดเดี่ยว โดยไม่รอให้ใครอื่นลงมือทำก่อน สิ่งสำคัญคือการเป็นบุคคลดังกล่าวที่มุ่งมั่นทุ่มเท ข้าพเจ้าหวังว่าท่านทั้งหลายจะปลุกเร้าความกล้าหาญ ตีแตกข้อจำกัดของตน และริเริ่มการสนทนามุ่งเผยแผ่ความเคลื่อนไหวของพวกเรา โดยไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะทำอะไรหรือพูดอะไร รากฐานการพัฒนาอันโดดเด่นของการเผยแผ่ธรรมไพศาลในปัจจุบันถูกสร้างขึ้นมา ด้วยความภาคเพียรสุดกำลังที่จะจริงจังโดยสมาชิกรุ่นบุกเบิก ซึ่งตีแตกข้อจำกัดทั้งหมด เพื่อสร้างบันทึกใหม่แห่งความสำเร็จ เมื่อต่อสู้ท้าทาย กับตนเอง โดยมีการอธิษฐานที่เข้มแข็งเป็นรากฐาน ในการสนทนาด้วยความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ท่านจะแผ้วถางเส้นทาง เพื่อสร้างความก้าวหน้าใหม่ๆ ในการแผ่ขยายความเคลื่อนไหว เพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลอย่างแน่นอน หัวข้อ กระแสธาร การเผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลกที่ไม่สามารถหยุดยั้ง พระนิชิเรนไดโชนินเขียนว่า แม้ต้นไม้อาจอยากอยู่นิ่ง แต่ลมก็จะไม่หยุดพัด แม้พวกเราอาจปรารถนาจะรั้งฤดูใบไม้ผลิเอาไว้ แต่ฤดูใบไม้ผลิก็ต้องหลีกทางให้ฤดูร้อน ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่มห้า หน้าสองร้อยแปดสิบสาม ดุจเดียวกับที่ไม่มีใครหยุดการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลในโลกของธรรมชาติ เมื่อกระแสธารของการเผยแผ่ธรรมไพศาลเริ่มขึ้นสูงอย่างมากในสมัยธรรมปลาย ก็จะไม่สามารถหยุดยั้ง อันที่จริง ขณะนี้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การเผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลกได้กลายเป็นกระแสน้ำมหึมาที่ไม่อาจกั้นได้แล้ว ตราบเท่าที่ผู้สืบทอดวัยเยาว์ที่เพิ่มจำนวนมากยิ่งยิ่งขึ้น สืบสานประเพณีความศรัทธาที่ยืนหยัด แต่เพียงผู้เดียว ความเคลื่อนไหวของพวกเราเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลจะพัฒนาต่อเนื่องต่อไปได้อย่างแน่นอน นี่คือการดำรงอยู่ตราบนิรันดร์ของธรรมะ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับท่านทั้งหลายแต่ละคน ในฐานะคนวัยเยาว์ในปัจจุบัน ท่านอาจรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมของท่านมีความซับซ้อน และมีแรงกดดันมาก ข้าพเจ้าทราบว่าพวกท่าน บางคนกำลังต่อสู้กับสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก และบางคนกำลังต่อสู้กับพายุแห่งชะตากรรม แต่ในทุกยุคทุกสมัย คนวัยเยาว์คือผู้ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง เรื่องนี้เป็นจริงอย่างยิ่งสำหรับพวกท่านผู้ปฏิบัติพุทธธรรมมหัศจรรย์ของพระนิชิเรนไดโชนิน คนวัยเยาว์ที่ยึดถือธรรมมหัศจรรย์ มีพลังและการปรับตัวได้เป็นอย่างดีที่จะบุกบั่นเส้นทางฝ่าคลื่นแห่งสภาพอันยากลำบากและความทุกข์ โดยไม่ถูกคลื่นเหล่านั้นพัดพาไป ความศรัทธาที่ยืนหยัดแต่เพียงผู้เดียวของท่าน ช่วยให้นำพลังสูงสุดนั้นออกมาได้ อาจารย์โทดะส่งเสริมกำลังใจคนวัยเยาว์ว่า ในฐานะยุวชน โปรดดำเนินชีวิตด้วยความปิติยินดี ในสถานที่ที่อยู่ในเวลานี้ ไม่ว่าสภาพแวดล้อมของท่านจะเป็นอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือการมานะบากบั่น เพื่อทำตามภาระหน้าที่ของท่านให้สำเร็จ แม้เผชิญความยากลำบากในชีวิต จงคิดบวกอยู่เสมอ จงมุ่งมั่นเป็นบุคคลที่ดีที่สุด ในประเทศญี่ปุ่นและโลก บนเวทีแห่งภาระหน้าที่ที่ท่านได้รับมอบหมาย ข้อความธรรมนิพนธ์ บัดนี้เมื่อนิชิเรนกับบรรดาลูกศิษย์สวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว พวกเขากำลังละทิ้งความแตกต่าง สัทธรรมปุณฑริกสูตร ยี่สิบแปด บท แสดงถึงความแตกต่างในแง่ลักษณะพื้นฐานชีวิตที่เข้าใจคำสอน แต่อักษรห้าตัวของธรรมมหัศจรรย์ปราศจากความแตกต่าง ฝนเดียวกันหรือฝนหนึ่งเดียว ในข้อความที่ว่าแม้ต้นหญ้าต้นไม้เหล่านี้ทั้งหมดจะงอกขึ้นจากพื้นดินเดียวกัน และได้รับความชุ่มชื้นจากฝนเดียวกัน ทว่าแต่ละชนิดก็มีความแตกต่างและลักษณะเฉพาะของมัน สัทธรรมปุณฑริกสูตร ฉบับภาษาไทยบทที่ห้า หน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ก็คือสวดไดโมคุที่ไม่ปนกับการปฏิบัติศาสนาแบบอื่น สัทธรรมปุณฑริกสูตร บทนำ กล่าวถึงวิธีที่พระพุทธทรงมีประสงค์ที่จะหลั่งฝนแห่งธรรมะอันยิ่งใหญ่ สัทธรรมปุณฑริกสูตร ฉบับภาษาไทยบทที่หนึ่ง หน้า สิบเก้า บัดนี้บทการเปรียบเทียบเรื่องยาสมุนไพรนี้พูดถึงต้นหญ้าและต้นไม้ที่ได้รับความชุ่มชื้นจากฝนเดียวกัน จากบันทึกคำสอนปากเปล่าฉบับภาษาอังกฤษหน้า หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า หัวข้อการเปรียบเทียบเน้นชัดถึงความเมตตากรุณาของพระพุทธ นอกจากความศรัทธาที่ยืนหยัดแต่เพียงผู้เดียวแล้ว นับเป็นสิ่งสำคัญเช่นกันสำหรับคนวัยเยาว์ที่จะสืบสานการปฏิบัติศรัทธาแห่งความเมตตากรุณา การเห็นคุณค่าและใส่ใจแต่ละคน ตอนนี้พวกเรามาวิเคราะห์การเปรียบเทียบสมุนไพรสามชนิด และต้นไม้สองชนิด จากบทการเปรียบเทียบเรื่องยาสมุนไพรบทที่ห้า ของสัทธรรมปุณฑริกสูตร การเปรียบเทียบนี้สอนหลักการมนุษยนิยม ที่ให้ความสำคัญกับแต่ละคนว่าล้ำค่าอย่างไม่มีสิ้นสุด สมาชิกฝ่ายยุวชนชาย และสมาชิกฝ่ายยุวชนหญิง ท่านคือบุคคลที่กล้าหาญซึ่งทุ่มเทต่อสู้กับอุปสรรค และปกป้องประชาชน ท่านคือผู้นำของสันติภาพ ผู้โอบอุ้ม และยอมรับประชาชนทุกคนอย่างอบอุ่น ข้าพเจ้าหวังว่าท่านจะมานะบากบั่น นำปรัชญาพุทธธรรมแห่งความเมตตากรุณามาปฏิบัติเป็นรูปธรรมอยู่เสมอ โดยสนับสนุนและสร้างอบรมศักยภาพของแต่ละคนอย่างเต็มที่ การเปรียบเทียบเรื่องสมุนไพรสามชนิด และต้นไม้สองชนิด อธิบายให้เห็นภาพความเมตตากรุณาอันเสมอภาคของพระพุทธ เทือกเขากับแม่น้ำ หุบเขากับที่ราบทั่วจักรวาล คือสถานที่ของต้นหญ้า ต้นไม้ และสมุนไพรเขียวชอุ่ม อุดมสมบูรณ์ที่มีชนิด ชื่อและชนิดที่แตกต่างกันมากมาย คำว่าสมุนไพรสามชนิด และต้นไม้สองชนิด หมายถึงการจำแนกประเภทสมุนไพรเป็นชั้นต่ำ กลาง และสูง กับการจำแนกต้นไม้เป็นเล็กและใหญ่ ในการเปรียบเทียบ เมฆทึบ ปกคลุมโลก และส่งผลที่มอบชีวิตแก่ทุกสิ่งอย่างเท่าเทียม รวมถึงต้นไม้และสมุนไพรทุกชนิด โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติ สิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของการที่พระพุทธปรากฏขึ้นมาในโลก และเทศนาหนึ่งธรรมะสำหรับปวงสรรพสัตว์อย่างเสมอภาค หัวข้อการเบ่งบานของปัจเจกบุคคลบนพื้นฐานความเท่าเทียม ฝนตกลงมาใส่ต้นหญ้าต้นไม้ทั้งหมดอย่างเท่าเทียม แม้ต้นหญ้าต้นไม้ทั้งหมดจะมีความแตกต่างกันก็ตาม กระนั้น เมื่อได้รับน้ำฝน ต้นหญ้าต้นใหม่ต่างเติบโต ผลิดอกออกผล ตามคุณสมบัติและลักษณะเฉพาะของมัน คำสอนของพระพุทธะที่เป็นธรรมะก็เหมือนกัน พระพุทธะแสดงความเมตตากรุณาต่อปวงสรรพสัตว์เหมือนกันโดยไม่มีแบ่งแยก ในบทการเปรียบเทียบยาสมุนไพร พระศากยมุนีพุทธะตรัสว่า เรามองสรรพสิ่งทั้งหลาย ว่าเป็นสิ่งเท่าเทียมกันโดยทั่วไป เราไม่มีจิตที่จะชอบสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น รักสิ่งนี้หรือเกลียดสิ่งอื่น เราไม่มีความโลภหรือความยึดมั่นถือมั่น และไม่มีการจำกัดหรือกีดกั้น ตลอดเวลาเพื่อสรรพสิ่งทั้งหลาย เราสอนธรรมะอย่างเท่าเทียมกัน ลักษณะเดียวกับที่เราสอนแก่คนคนเดียว ในทางเดียวกัน เราสอนแก่คนจำนวนมาก สัทธรรมปุริริกสูตร ฉบับภาษาไทย บทที่ห้า หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก พระพุทธะทรงมองดูปวงสรรพสัตว์ว่าเท่าเทียมกัน โดยปรารถนาที่จะยกระดับให้มีสภาพเดียวกับโลกพุทธะที่พระพุทธทรงตรัสรู้ การเปรียบเทียบนี้สอนเรื่องการเคารพความเป็นปัจเจกบุคคลบนพื้นฐานเจตนารมณ์ความเสมอภาค ที่ไม่ปฏิเสธหรือกีดกันใคร มุมมองทางพุทธศาสนาที่ลึกซึ้งต่อมนุษยชาติก็คือ พวกเราทุกคนล้วนมีภาระหน้าที่ที่มีเอกลักษณ์และความล้ำค่าของตน ดังเช่น ต้นซากุระ บ๊วย ท้อ และสาลี่ อ้างอิงบันทึกคำสอนปากเปล่า ฉบับภาษาอังกฤษ หน้า สองร้อย หัวข้อ ฝนอันเสมอภาค แห่งนัมเมียวโฮเรเงเคียว ข้อความนี้จากบันทึกคำสอนปากเปล่าที่พวกเรากำลังศึกษา เป็นส่วนคำอธิบายของพระนิชิเรนไดโชนิน สำหรับข้อความในสัทธรรมปุณิลิกสูตร บทการเปรียบเทียบเรื่องยาสมุนไพรที่ว่า แม้ว่าต้นหญ้าและต้นไม้เหล่านี้ทั้งหมดจะงอกขึ้นจากพื้นดินเดียวกัน และได้รับความชุ่มชื้นจากฝนเดียวกัน ทว่าแต่ละชนิดก็มีความแตกต่างและลักษณะเฉพาะของมัน สัทธรรมปุณฑริกสูตรฉบับภาษาไทยบทที่ห้า หน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปด กล่าวคือ แม้พวกต้นหญ้าและต้นไม้จะแตกต่างและมีเอกลักษณ์ ก็ล้วนเติบโตจากพื้นโลกเหมือนกัน ซึ่งไม่ปฏิเสธเมล็ดของพวกมัน ขณะเดียวกันได้รับความชุ่มชื้นจากฝนเดียวกัน หมายความว่าคำสอนของพระพุทธะหรือฝนหล่อเลี้ยงประชาชนทั้งหมดอย่างอุดมสมบูรณ์ โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติ ฝนตกใส่ทุกต้นอย่างเท่าเทียมกัน พระนิชิเรนไดโชนินจึงกล่าวว่า นัมเมียวโฮเรเงเคียวเป็นคำสอนพื้นฐานที่เป็นหัวใจแห่งปณิธานของพระพุทธะที่จะฟื้นฟูและนำความหวังมาสู่ประชาชนทั้งหลาย ซึ่งแต่ละคนมีลักษณะพื้นฐานชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของตน ท่านสอนว่าการสวดนัมเมียวโฮเรเงเคียวเป็นบ่อกเกิดแห่งความเมตตากรุณาที่ห่อหุ้มและหล่อเลี้ยงชีวิตทั้งหลาย อีกทั้งเป็นปัญญาที่ทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตชีวาและเกิดการฟื้นฟู ฉะนั้นสำหรับพวกเราการได้รับความชุ่มชื้นจากฝนเดียวกัน หมายถึงการสวด ฝนเดียวกันแห่งนัมเมียวโฮเรเงเคียว และทำให้พลังชีวิตที่กระฉับกระเฉงพวยพุ่งออกมาจากภายในชีวิต คำว่าเดียวกันของฝนเดียวกัน ยังแปลได้ว่า หนึ่ง หรือเดียว และในความหมายนั้นจึงชี้ว่าการปฏิบัติหนึ่งเดียวอันบริสุทธิ์ของการสวดนัมเมียวโฮเรเงเคียวด้วยใจเดียว แม้เราอาจเผชิญความทุกข์ต่างๆ เช่น ความเจ็บป่วย ปัญหาทางการเงิน หรือความไม่ลงรอยในครอบครัว ตราบเท่าที่มีการปฏิบัติพุทธธรรมอย่างเข้มแข็ง โดยยึดถือความศรัทธาต่อโงฮนซนเป็นรากฐาน เราจะสามารถก่อตั้งสภาพชีวิตโลกพุทธะ แสดงพลังพุทธะ และมีชีวิตที่มีชัยชนะ หัวข้อ พวกเราทุกคนล้วนมีค่าอย่างไม่มีสิ้นสุด ทุกคนเท่าเทียมกันเมื่ออยู่เบื้องหน้าต่อโงฮนซน อาจารย์โทดะเคยกล่าวว่า เจตนารมณ์พื้นฐานของพระนิชิเรนไดโชนินคือ ทุกคนเป็นบุตรของพระพุทธะ ทุกคนเป็นหอรัตนะ นั่นคือเหตุผลที่พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน เรียกได้ว่าเป็นศาสนาโลกที่แท้จริง ซึ่งสามารถนำประชาชนทั้งหมดสู่การบรรลุพุทธภาวะ แม้อาจมีสมาชิกที่หยุดเข้าร่วมกิจกรรมของสมาคมโซคา หรือความเชื่อมั่นในความศรัทธาลดน้อยลง แต่เวลาที่พวกเขาตื่นรู้อีกครั้ง ถึงภาระหน้าที่ของตนและยืนหยัดขึ้นอีกครั้ง จะต้องมาถึงอย่างแน่นอน ตั้งแต่สมัยยุวชน ข้าพเจ้าส่งเสริมกำลังใจอย่างเต็มที่ ด้วยความเชื่อที่มั่นคงของข้าพเจ้าว่า ทุกคนคือบุคคลที่มีความสามารถ และด้วยความตั้งใจของข้าพเจ้าที่จะช่วยให้ทุกคนมีความสุข หัวข้อส่งเสริมกำลังใจเพิ่มขึ้นแม้แต่อีกหนึ่งคน ระหว่างการรณรงค์ที่โอซากะ เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ข้าพเจ้าสวดมนต์ต่อโงฮนซน เพื่อให้ผู้คนในโอซากะมาเข้าร่วมความเคลื่อนไหว และเป็นพันธมิตรกับเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ข้าพเจ้านำหน้าในการปฏิสัมพันธ์กับคนแล้วคนเล่า และเยี่ยมบ้านแล้วบ้านเล่า ในทุกชั่วขณะที่ว่าง ข้าพเจ้าพูดคุยกับผู้ที่มาสำนักงานสมาคมโซคาที่คันไซ ข้าพเจ้าเดินทางด้วยจักรยานไปกว้างไกล พร้อมเพื่อนสมาชิกในท้องถิ่น ข้าพเจ้าบอกตัวเองว่ายังมีเวลา ยังมีอีกคนที่จะส่งเสริมกำลังใจ ข้าพเจ้าเคยเยี่ยมได้มากกว่า ยี่สิบ สถานที่ประชุมในวันเดียว หลังจากกลับมาที่สำนักงานที่คันไซตอนท้ายของวันที่มีกิจกรรมหนักหน่วง ยาวทั้งวัน ข้าพเจ้าอธิษฐาน อย่างจริงจัง จากนั้นก็เขียนจดหมายหรือโปสการ์ด ถึงสมาชิกที่ได้ไปส่งเสริมกำลังใจ หรือที่รู้สึกห่วงใย ด้วยวิธีนี้ในเวลา หก เดือนก็สามารถส่งเสริมกำลังใจส่วนตัว แก่ แปดพัน กว่าคน ข้าพเจ้ารู้สึกสมปรารถนาอย่างยิ่งที่สมาชิกคันไซทั้งหมดตอบสนองคำอธิษฐานที่จริงจัง และการต่อสู้ของคนวัยเยาว์หนึ่งคน โดยยืนหยัดขึ้น อุตสาหะบากบั่น เคียงข้างข้าพเจ้า พวกเราบรรลุบันทึกทองคำร่วมกัน ที่มีสมาชิกใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครอบครัว สำหรับเขตโอซากะ เมื่อเดือนพฤษภาคม ขณะเดียวกันก็มีชัยชนะอันน่าทึ่งสำหรับผลที่ทุกคนเคยประกาศว่าเป็นไปไม่ได้ ขณะที่ข้าพเจ้าเริ่มต้นการรณรงค์ที่โอซากะ ข้าพเจ้าตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต่อสู้เพื่ออาจารย์ผู้มีพระคุณ ทุ่มเทตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อเพื่อนสมาชิก และมีชัยชนะด้วยความศรัทธาต่อโงฮนซน ในการยึดถือความศรัทธาที่หลอมรวมกับปณิธานเป็นพื้นฐาน ข้าพเจ้าต่อสู้อย่างเต็มที่ส่งเสริมกำลังใจเพื่อนสมาชิก และมีชัยชนะด้วยความทุ่มเทที่จริงใจและอุทิศตน นั่นคือจิตวิญญาณที่ข้าพเจ้าหวังจะส่งต่อแก่สมาชิกฝ่ายยุวชนที่ข้าพเจ้ารัก หัวข้อความหวังที่มีต่อยุวชนในปัจจุบัน ปัจจุบันยุวชนโซคากำลังเริ่มต้นการริเริ่มใหม่ๆ เพื่อสันติภาพในทั่วโลกทั้งหมด นักคิดชั้นนำทุกแห่งหนแสดงความคาดหวังอย่างสูงต่อความภาคเพียรของพวกเขา ฮาเซล เฮนเดอร์สัน นักอนาคตวิทยาชาวอเมริกันยืนยันว่า เธอมีเจตนารมณ์ยืนหยัดแต่เพียงผู้เดียวร่วมกับพวกเรา และเริ่มต้นก้าวแรกอย่างกล้าหาญ ตามด้วยก้าวต่อไปและก้าวต่อไป เธอกล่าวว่า นั่นคือวิธีบุกเบิกเส้นทาง อาราโฟ เปเรส เอสควีเวล นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชน ชาวอาร์เจนตินา แสดงความมั่นใจของเขาว่า ยุวชนผู้เป็นตัวเอกของสมัยนี้ คือคนวัยเยาว์รุ่นใหม่ของยุคใหม่ที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติและเคารพศักดิ์ศรีชีวิตมนุษย์ ปีที่แล้วหรือปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด ดอกเตอร์ เอสควีเวล กับข้าพเจ้าได้ออกข้อเรียกร้องร่วมกัน ชื่อแด่ยุวชนของโลก คำเรียกร้องเพื่อการปรับตัวได้เป็นอย่างดีและความหวัง ยุวชนมีพร้อมพลังที่จะเอาชนะอุปสรรคและความยากลำบาก หัวข้อ สร้างสังคมมนุษยนิยม ตราบใดที่คนวัยเยาว์ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างยุคใหม่ ก็จะมีความหวังอยู่เสมอ บัดนี้ขณะที่ยุคใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้น พวกเรามีโอกาสอันยอดเยี่ยมในการสร้างคลื่นใต้น้ำเพื่อสันติภาพและสร้างสังคมมนุษยนิยม ขอให้บุกบั่นไปข้างหน้าต่อไปด้วยการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ เพื่อให้อุดมการณ์ของพระนิชิเรนไดโชนิน เรื่องการก่อตั้งคำสอนที่ถูกต้อง เพื่อให้ประเทศเกิดสันติ สำเร็จเป็นจริง ร่วมกับยุวชนทั่วโลก ผู้มีภาระหน้าที่โพธิสัตว์จากพื้นโลกร่วมกัน จากวารสารไดเบียคุเรเงะ ฉบับเดือนกรกฎาคม ปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า